มาดูกองหิมะหลังจากเขาตักออกจากถนนนะคะ ก็จะกองอยู่ข้างทางแบบนี้ เห็นไหมคะสองข้างทางสิมีแต่กองหิมะ มื้อนี้ก็ยังตกแล้วก็ลมอย่างหนักนะคะ แล้วเขาบอกว่ามื้อนี้หิมะสิลงหลายพร้อมนะคะ ตอนกลางวัน เพราะว่าตอนนี้ก็ยังลมอยู่นะคะ แล้วก็ถ่ายเบิ่งว่าเนี่ย หลังจากเขาตักหิมะออกจากถนนแล้วมันก็จะกองอยู่ข้างทางนะคะ จะกองอยู่แบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวก็รอรถ เขามาตักใส่รถ10ล้อรถ6ล้อเอาไปทิ้งอีกเทื่อนึงนะคะ ก็ให้เบิ่งในอีกส่วนหนึ่งในมุมหนึ่งหลังจากที่หิมะมาแล้วนะคะเบิ่งข้างทางนะคะเห็นไหมคะหิมะก็จะกองอยู่ข้างทางจังซี่นะคะ ก็จะรอนะคะเห็นไหมคะ รอเขามาตักออกไปทิ้งอีกรอบนึงเขาตักออกจากถนนก่อนนะคะ พอตักออกจากถนนเสร็จเขาก็จะสิมาเอา รถ ตักกับรถ10ล้อเฮ็ดงานตักขึ้น เพื่อที่จะเอาไปทิ้งนอกเมือง ส่วนมากเขาก็จะมีที่ทิ้งอยู่ในป่านะคะ ถ้าอมว่า om de kastar snö så det sen kommer traktor och stor bil för ta bort och släng i skogen eller hur? Många som vi vet. บางคันรถบ่ออกกับคุณนะรถก็น้ำแข็งท่อกันนะรถก็หิมะนะคะ นี่ก็หนึ่งเรื่องเล่าของการบอกเรานะคะ ว่าถ้าหิมะมาแล้ว มันเต็มถนนเฮ็ดจั่งไหนรถแทรกเตอร์ก็สิมาตักหิมะออกจากถนนก่อนแล้วก็กองไว้ข้างทางนะคะ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวจะรถแทรกเตอร์ก็รถ6ล้อหรือรถ10ล้อเขาก็จะมาขน มันจะมีรถขนไปถิ่มต่างหากนะคะ เห็นบ่คะข้างทางสิกองไปด้วยหิมะ ประมาณนี้นะคะ ก็เรื่องเล่าการบอกเล่าให้พี่น้องรับรู้นะคะ ว่าหิมะมาแล้วเมื่อตักออกแล้วจะไปยังไงนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บๆ